สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีกันครับ พ้อกันอีกแล้วในตอนเช้าสายๆครับ 9:29 นะครับของวันที่ 27 เมษายนครับขณะนี้เวลา 9 โมงนะครับ ครึ่งแล้วกันพี่น้องนี่อีกแค่นาทีเดียวก็ที่30แล้วพี่น้อง 9:30 เนาะ เฮามาเบิ่งวินดีกันอีกจักหน่อยครับเพราะว่ามาเบิ่งว่าฝนฟ้าอากาศนะครับสิเป็นจังไดครับมันสิตกบ่พี่น้องนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต เบิ่งนิดนึงเลยพี่น้องขออนุญาต ซูมเจ้าของลงค่อยๆกันแล้วก็ มาที่ Windy ครับ windy.com เฮานี่แหละครับเป็นแอปที่ใช้สามารถเบิ่งเรดาร์เนาะ เรดาร์เกี่ยวกับฝนฟ้าอากาศนะครับ พี่น้องลองพิมพ์เบิ่งเด้อ Windy WINDY นะครับหรือพิมพ์ภาษาไทยก็ได้ครับอยู่ในคอมนะครับอยู่ในมือถือก็มีมันเป็นแอปเป็นหยังนะครับลองเบิ่งครับผมว่ามีประโยชน์อยู่เด้ ใช้ได้อยู่ครับมันสามารถเบิ่งคร่าวๆได้นะมันอาจจะบ่ 100% ดอกมันก็ เฮาก็เบิ่งคร่าวๆได้ว่ามื้อนี้ฝนสิตกอยู่หม้องใดแน่มีโอกาสเกิดบ่จั่งซี้นะ แฮงคอยเนี่ยเฮาก็บ่รู้เนาะบางที่ทิศทางลมหมุนจั่งซี้นี่เห็นบ่ทิศทางลมไหล ลึดๆๆๆอยู่จั่งซี้มันไปจั่งซี้ครับนี่คือ แนวทิศทางลมปัจจุบันเนาะร่องมรสุมคำนี้เนาะผมบ่รู้ว่าเว้าถูกบ่เนาะเห็นบ่ครับมันสิมาจากอ่าว มาจากทะเลแบบนี้เห็นบ่ครับมันสิมาแฮงอยู่หม้องนี้เพราะหยังมันถูกบีบจากสองเกาะจั่งซี้มันสิมาแฮงอยู่หม้องนี้ แล้วมาปะทะกับ เขาเรียกว่าแผ่นดินของ เวียดนามเนาะบัดนี้มันก็สิ หมุนเข้าไปทางอ้อมนี่ขึ้นไปทางจีนเนาะพี่น้องแล้วก็มาหาเฮานิดหน่อยอยู่ทางภาค อีสานนะครับ <coughs> ถ้าเบิ่งตามแนวครับพี่น้องครับ โอ้ยเจ้าเป็นหยังดอก เว้าซื่อๆก็ติดคอ <coughs> ขอโทษหลายๆพี่น้องครับ เว้าไปเว้ามาก็ติดแหม <coughs> ลองเปลี่ยนเสียงก็ดู ผมที่เว้าแฮงขึ้นเด้อบัดนี้ผมที่ เขาเรียกว่าที่ <coughs> ลดแบบบ่เว้าเสียงในหัวข้อเด้อพี่น้องครับ แบบว่า ผมเองก็ติดเนาะหมายถึงว่า คุ้นชินนะครับบ้านเฮาเอิ้นในนั่นน่ะ ในกับการเว้าแบบ ค่อยๆเห็นไหมเพราะว่า บ่ถนัดเว้าแรง ก็เว้าค่อยๆมาตลอดครับเลยก็ เวลาบอกก็จะเป็นสวัสดีครับตรงนั้นตรงนี้มันก็ได้ออกแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ <coughs> บัดนี้ผมเว้าแรงขึ้นเนาะ เพิ่มเสียงแรงขึ้นจักหน่อยครับ ก็สิเป็นว่า ถ้าเป็นเรื่องของ ลมนะครับร่องมรสุมนะครับลงมาทางจากจีนพู้นล่ะพี่น้องครับ ก็ไหลหวดมาทาง สุราษฎร์ธานีนี่เห็นบ่นี่อันนี้คือทางร่องมรสุมเลยนะครับนี่ ผ่านจากเวียดนามมานี่ นะครับกรุงพนมเปญก็น้อยนึงเนาะเพราะว่ามันก็แล้วแต่กลุ่มพื้นที่ครับเพิ่นนะครับ ถามมาลงสุราษฎร์นี่แน่นอนว่าโซนนี้เป็นโซนทางผ่านของร่องมรสุมก็ที่มีเรื่องของฝนลมผมคิดว่านะอันนี้ใช้ความคิดของเจ้าของจากทิศทางลมแบบนี้ครับ ประมาณนี้เนาะพี่น้องก็เบิ่งนำกันนิดนึงอันนี้ <coughs> เบิ่งในรูปแบบของหยังครับของลมนี่เนาะลมนี่ครับนี่ลมประมาณนี้ครับ ทีนี้เฮามาเบิ่งรูปแบบของเรดาร์ดาวเทียม คำว่าเรดาร์ดาวเทียมเฮาสิเบิ่งแบบเรดาร์พยากรณ์อากาศนะครับ ก็คือจุดที่ผมอยู่ก็อยู่ที่ขอนแก่นพี่น้องครับ ที่นี่พยากรณ์อากาศมันเบิ่งหยังไงแน่ก็ที่เบิ่งกลุ่มเมฆเนาะ กลุ่มก่อตัวของเมฆเห็นบ่นี่อ้อแอ้แยะอยู่นี่ครับ เราสามารถเบิ่งย้อนหลังครับ <coughs> เบิ่งย้อนหลังเพื่อเบิ่งหยังครับเบิ่งทิศทางการก่อตัวแล้วก็การเคลื่อนตัวพี่น้องครับเบิ่งเป็นเท่าใดล่ะ1ชั่วโมงที่แล้วครับ แล้วก็6ชั่วโมงที่แล้วติ6ชั่วโมงที่แล้วจังซี่เฮาเห็นหยังจาก6ชั่วโมงที่แล้วจังซี่เนาะ บัดนี้เบิ่งสิมันก็บ่เห็นหยังนะพี่น้องมันกว้าง เฮาก็ต้องขยายครับ ขยายเอาเฉพาะโซนที่เฮาอยู่นั่นล่ะพี่น้องเอาง่ายๆว่าสมมุติเฮาอยู่ขอนแก่นนี่ขอนแก่นเนาะ ก็โฟกัสเอาเฉพาะขอนแก่นเฮานี่แหละครับก็สิได้เห็นอุณหภูมิเห็นหยังอยู่นี่นะพี่น้องเนาะ <coughs> อันนี้คอมผมสิช้านิดนึงเพราะว่าผม ทำการนั้น render นะครับ render คลิปอยู่นะพี่น้องครับ ตรงนี้ปุ๊บ อันนี้เอาไว้ก่อนครับตรงเขาเรียกว่าตรง อุณหภูมิเดี๋ยวผมมาอ่านอีกเทื่อนึงเนาะอันนี้ผมเบิ่งกว้างๆครับ ผมเฮ็ดจั่งซี้ก็เฮ็ดให้ผมเรียนรู้ไปนำครับว่าอันนี้ผมคลิกขึ้นมาแล้วมันก็เป็นแปลกๆเนาะบางที เราก็บ่ได้เบิ่งดอกผมก็บ่ได้เบิ่งครับบ่เคยเบิ่งคือกันว่าง่ายๆหลักๆเลยก็เข้ามาเบิ่งคร่าวๆพี่น้องเข้ามาเบิ่งคร่าวๆคำว่าคร่าวๆนี่โดยส่วนใหญ่นะครับ คร่าวๆของผมก็ที่เบิ่งในรูปแบบของฝนฟ้าผ่านี่เห็นบ่พี่น้อง ฝนฟ้าผ่านี่มันเห็นหยังครับเห็น <coughs> เรื่องของปริมาณฝนสะสม เห็นเรื่องของ ฝนกับฟ้าผ่านี่อันสัญลักษณ์ขาวๆนี่คือฟ้าผ่าเด้อพี่น้องฝนก็คือสีเขียวๆสีขาวๆฟ้าๆนี่ครับ <coughs> นี่เห็นบ่มันครึ้มเนี่ยมันนี่สังเกตว่าอากาศอยู่บ้านก็ครึ้มครับ ครึ้มแล้วก็ เป็นหยังมันจังครึ้มกันนี่เด้อครับพี่น้องเมฆอยู่นี่นี่เมฆอยู่นี่นี่ เมฆอยู่แถวๆเฮานี่พี่น้องครับ ถ้าเฮาย่อเนาะย่อคือเบิ่งภาพรวมของ ประเทศอ๋อพอดีว่าตัวนี้ทันได้แล้วมันก็เลยเป็นซ่าๆเด้อพี่น้องเด้อจริงๆคอมควรสิเร็วกว่านี้แต่เนื่องจากผม render คลิปอยู่นะครับ เอาไว้ว่าตัดต่อคลิปไว้อยู่แปลงคลิปอยู่มันก็เลยช้าครับพี่น้องสังเกตว่าเมฆที่อยู่นำทะเลนี่เห็นบ่พี่น้องเมฆ นี่อย่างนี้อยู่นำทะเลครับพี่น้องครับที่นี่โซนที่มาหาเฮานี่ก็คือมาจากลมที่พัดมานี่พี่น้องครับ นี่อันนี้เบิ่งทิศทางลมเด้อ ความแห้งความคอยอันนี้ผมเบิ่งทันได้เป็นดอกเดี๋ยวจังไปว่ากันอีกเทื่อนึงครับ ค่อยๆกระดึบกระดึบไปพี่น้องผมก็สิศึกษาไป จากตัวนี้ครับเพราะว่าการเบิ่งฝนฟ้าอากาศยังจำเป็นสำหรับผมอยู่เนาะ เพราะหยังว่าที่ว่าเฮามีโอกาสเดินทางเฮามีโอกาสไป ขายของตามตลาดนัดจังซี่พี่น้องครับก็ต้องเบิ่งนะคันบ่เบิ่งมันก็เสี่ยงเกินไปเนาะว่าเฮาอาจจะเจอฝนก็ได้ครับ สินค้าเราอาจสิเสียหายครับ การเดินทางอาจสิมีอันตรายพี่น้อง มา เว้าละเว้าโดนคักแล้วเนาะพี่น้องก็สิเข้าใจแล้วว่าไปไหนมันสิไปจักเที่ยว่าซั่นอ่ะไปพี่น้องไปไปไป นี่สมมุติเราปักหมุดอยู่ขอนแก่นเนาะเอาพี่น้องอยู่ไสพี่น้องก็ปักหมุดหม้องหั้นล่ะพิมพ์หม้องนี้พี่น้องครับพิมพ์หม้องนี้พิมพ์เอาโลด อยู่จังหวัดใดอยู่โซนใดก็พิมพ์เข้าไปครับ ถ้าเป็นหมู่บ้านเป็นหยังมันอาจสิบ่ขึ้นครับแต่ถ้าจะเป็นอำเภออันนี้บ่แน่นะครับลองพิมพ์เบิ่งก็ได้ หรือปักหมุดเองเลยก็ได้พี่น้องเนาะปักหมุดเองก็ได้ครับเราสามารถที่จะเข้าไปปักหมุดเองครับ โดยการขยายแบบนี้พี่น้อง นี่ สมมุติเราอยู่ขอนแก่นจังซี่เนาะยกตัวอย่างเราอยู่ขอนแก่นจังซี่พี่น้องครับเดี๋ยวผมเอานี้ลงก่อนแล้วเราก็ขยายเข้าไปครับ ขยายเข้าไปครับ ขยายเข้าไปครับพี่น้องครับ นี่มันก็สิเป็นลักษณะของแผนที่เนาะนี่เราอยู่ไสล่ะพี่น้องเราก็ปักเลย ปักโดยการคลิกแช่ไว้ครับพี่น้องแม่นบ่ฮึ บ่แช่ก็ได้หรอมั้งเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่น้องเด้อ คลิกซื่อๆก็ได้พี่น้องบ่ต้องแช่ดอกผมเข้าใจว่าต้องแช่นะ นี่สมมุติผมอยู่บ้านฝางสิ ผมก็ติ๊กไว้จังซี่แล้วผมก็ย่อลงมาครับพี่น้องครับ นี่ผมก็สิได้หมุดเจ้าของอยู่นี่ครับผมอยากเบิ่งว่าบ้านฝางฝนตกบ่ตกจังซี่ประมาณนั้นแหละ นะครับ ตอนนี้มันตกอยู่ไสพี่น้องพู้นทางเทิงพู้นอุดรธานีเห็นบ่เนี่ย บ้านอิหยังวะอ่านบ่ออกพี่น้องบ้านทุ่ง อ่านบ่ออกครับเอาอุดรแล้วกันเพราะว่ามันเป็นสีขาวคือกันไหม นะครับประมาณนี้พี่น้องครับประมาณนี้เนาะ ตกทางท่วงอุดรเฮาแล้วบัดนี้เฮาอยากเบิ่งว่านี่พี่น้องเห็นบ่นี่ นี่ตรงนี้ครับตรงนี้ที่มันเคลื่อนไปเนาะเอาเดี๋ยวผมขออนุญาตขยับของผมตัวนี้ขึ้นไปก่อนพี่น้อง ขยับคนขึ้นไปก่อนนะครับแล้วก็ปิดตัวนี้ เฮามาเบิ่งตรงว่าตอนนี้9โมงนะครับมันครึ้มแบบนี้นะ10โมงสิเป็นจังไดพี่น้องนี่10โมงมันก็ได้เคลื่อนเห็นบ่พี่น้องสังเกตบ่ครับมันเคลื่อนจาก อุดรลงมาหาเฮานิดนึงแล้วก็เคลื่อนจากชุมแพเด้อพี่น้อง11โมงเป็นจังไดครับ11โมงมันก็เคลื่อนมาหาเฮานิดนึงชุมแพก็เคลื่อนออกเอายกเบิ่ง2หม่องเทียบกันเด้อพี่น้องหม่องที่มีเมฆ นะครับตอนเที่ยงเป็นไดพี่น้องตอนเที่ยงหายจ่อยจังซี่ <coughs> ถ้าเบิ่งสิก็หมายความว่า มันคล้ายๆว่ามันครึ้มครึ้มครึ้มแล้วก็ฟ้าเปิดจังซี่แหมพี่น้องลักษณะนั้นเนาะ ถ้าตกจริงๆมันสิเป็นสีแดงเลยเด้พี่น้อง ถ้าตกแห้งๆน่ะเป็นสีแดงเลยครับนี่จังซี่ก็ได้นี่อยู่แถวแถวนี้ครับแถวลมสักแถวหยังนี่เห็นบ่บ้านทุ่งพระจังซี่แบบนี้มีโอกาสตกสูงมากพี่น้องแสดงว่าเมฆก่อโตกันเยอะนะครับแล้วก็โอกาสที่เกิดฟ้าฝนได้นะครับซึ่งสีขาวๆกระจายกระจายกันอยู่เขาเอิ้น ฟ้าผ่าพี่น้องฝนและฟ้าผ่าผมเบิ่งไว้นี่เห็นบ่ แสดงว่าลมสักสิมีโอกาสเกิดช่วงบ่าย2นะพี่น้อง บ่าย3เป็นไงครับพี่น้องก็แถวๆอำนาจเจริญครับแล้วมันก็สิเคลื่อนมา4โมงแลงเป็นไงพี่น้องก็อยู่อำนาจเจริญตกแท้แน่นอนเห็นบ่นี่แดงใจวายอยู่นี่ครับจังซี่ตก น้องตกฮอดเฮาบ่บ่ฮอดเพราะว่าผมปักหมุดอยู่บ้านฝางมันบ่ฮอดครับ บ่ฮอดแล้วมีโอกาสฮอดบ่มันก็อาจสิมีปลายๆมาตามลมนั่นแหละพี่น้องเนาะหลักๆเลยก็คือเบิ่งประมาณนี้นะพี่น้องครับบางทีผมอาจสิบ่ตรงเป๊ะแต่อย่างน้อยๆก็เห็นมุมมองคร่าวๆเนาะ จังมื้อนี้ไปฮอด มื้ออื่นจังซี่พฤหัสจังซี่พี่น้องเนาะ มื้อนี้วันอีหยังครับนี่ วันที่27มื้อนี้วันพฤหัสเด้พี่น้องมื้ออื่นวันศุกร์เนาะผมเบิ่งไปฮอดเที่ยงคืนวันพฤหัสแล้วตอนนี้ที่เขาโซนวันศุกร์เลยเด้พี่น้อง เห็นบ่ วันศุกร์นะครับ วันศุกร์ ตี 3ตี 4ครับพี่น้อง ผมเบิ่งไปฮอดมื้ออื่นเที่ยงคืนนะครับหลักๆเลยนะครับ ยังบ่มีหยังเด้พี่น้องคันบ่มีหยังผมก็สิย่อครับเพราะหยังว่าที่ผมจะเบิ่งว่า ตรงที่ ผมอยู่นี่หรือผมปักหมุดนี่มันบ่มีเมฆบ่มีหมอกก็แสดงว่า เฮาบ่จำเป็นต้องไปโฟกัสมากเฮาไปเบิ่งว่าไอ้นี่เห็นบ่มันเริ่มมานะครับแต่บ่แม่นใกล้เฮาดอกมันอยู่ไกลอยู่นี่ 5 โมงมื้ออื่นนะพี่น้องเที่ยงครับ เป็นไงครับพี่น้องนี่มันเริ่มมาก่อโตมาตอนบ่ายโมงแต่ว่ามันใกล้เฮาไปครับพี่น้องก็เบิ่งตรงนี้ครับ แถวชุมแพพี่น้อง มีนะครับมีนะมีโอกาสเกิดได้นี่มีโอกาสตกนะนี่ครับพี่น้องเห็นบ่แถวชุมแพมันก็ใกล้เฮาแล้วเด้บัดนี้ แม่นบ่ครับ นะครับทางพี่มันสิไหลมาฮอดเฮาบ่ก็ต้องเบิ่งไปอีกครับพี่น้องว่าบ่าย 2ครับ บ่าย 3ครับพี่น้อง บ่าย 3กระจายโตมากครับพี่น้องคุ้มชุมแพแล้วก็ ตรงนี้ครับเห็นบ่บ่าย 3สิคุ้มเป็นสีครึมๆอยู่นี่แหละ แถวๆโอ้มันอ่านออกแล้วพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งก่อนตรงนี้คือหยังครับพี่น้อง อ่านบ่ออกเกษตรสมบูรณ์ <coughs> แม่นบ่พี่น้องครับเกษตรสมบูรณ์นี่แถวนี้ คือแถวเกษตรสมบูรณ์เนาะ อ่ะส่งก็สิมีลมมีหยังเนาะอันนี้ผมก็บ่รู้ว่ามันสิแห้งที่คอยส่ำใดแล้วมันสิพัดแห้งบ่พี่น้องครับ กะมาเบิ่งกันคร่าวๆเนาะอันนี้เป็นคร่าวๆคอมอาจสิช้าก่อนนิดนึงเด้อพี่น้องครับผมตัดต่อคลิปไว้อยู่ปกติถ้าว่าตัดต่อมันก็สิปืดๆอยู่ดอกอาจจะเป็นงึงๆงะๆจักหน่อยนะ อ่ะโอเคเนาะครับพี่น้องเนาะ ต่อกันครับเพิ่งฮอด5 โมงแลงเอ้ยบ่าย 3มื้ออื่นครับซึ่งมื้ออื่นก็เดี๋ยวผมต้องปักหมุดใหม่เด้พี่น้องปักหมุดใหม่เด้ผมต้องปักหมุดชุมแพเด้พี่น้องชุมแพครับ ปักหมุดชุมแพนี่ผมปักหมุดตรงนี้ได้พี่น้องเด้อ นี่ขยายขึ้นมาครับ เดี๋ยว เอา <coughs> หมุดไปว่างก่อนพี่น้อง นี่ครับขออนุญาตว่างเนาะว่างชุมแพเลยเนาะพี่น้องเนาะปิดตัวนี้ลงนะครับแล้วก็ปักหมุดชุมแพนะพี่น้องครับตรงถนนเส้นนี้แล้วกันครับปึ๊บ แถวๆนี้เนาะหรือที่แถวๆนี้ ผมก็บ่มั่นใจเด้ เอาแถวใดแถวนึงเนาะ คนที่ปักใส่ดีละปักแถวนี้แล้วกันล่ะเนาะเอาปักนี้แล้วกันจึ๊ก พี่น้องลองเบิ่งลองเบิ่งมองใดมองนึงแล้วกันเนาะ ผมก็บ่รู้ว่าถนนใดเป็นจังไดแหม มันก็บ่ไกลกันดอกเนาะพี่น้องเนาะชุมแพ เทศบาลเมืองชุมแพปักหมุดนี้เลยก็ได้พี่น้อง ปั๊บ เทศบาลเมืองชุมแพเลยเนาะ จัดไปเลยพี่น้องครับ นี่ปักหมุดอยู่เทศบาลเมืองชุมแพ ครับเฮาอยากเบิ่งว่าฝนสิตกบ่มื้ออื่นครับเนาะเพราะว่าอย่างว่าที่มื้อนี้ผมเบิ่งไปแล้วอยู่แถวๆนั้นน่ะเดี๋ยวย้อนเบิ่งคลิปอีกเดี๋ยวผมย้อนอีกรอบนึงอยู่ครับ ก็เป็นอันว่าบ่าย 3 มีความครึ้มเข้ามาครับพี่น้อง4 โมงก็เริ่ม เหมือนจะครึ้มเหมือนจะครึ้มอยู่นั่นแหละแต่ว่าก็ยังบ่ เขาเอิ้นเนี่ยยังบ่ไหลหาดไปปานใดเด้มันยังเบาๆอยู่เนี่ยมันสิมาหนักอยู่พี่เนาะ อ่ะบาดนี้ก็ เบิ่งไปช่วง5 โมงแลงพี่น้อง5 โมงแลงเปยออกแล้วครับเปยออกเนาะ เอาเป็นว่ามื้ออื่น6 โมงก็เปยออกพี่น้องเปยออกเลยเด้อทุ่มนึงเปยออกครับพี่น้อง นี่คือเบิ่งคร่าวๆมันก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับก็โอกาสที่จะเกิดฝน มันมีนิดนึงเนาะนิดนึงช่วงบ่าย 3ไปหา5 โมง ซึ่งมันสิครึ้มๆแล้วก็สิเปยออกจนฮอด4 ทุ่มเลยพี่น้อง5 ทุ่ม6 ทุ่ม อ่ะ <coughs> ผมขออนุญาตหยุดไว้ส่ำนี้แล้วพี่น้องตรงที่ผมปักหมุดคือเทศบาล ตำบลเมืองชุมแพครับพี่น้องแล้วบัดนี้เฮามาย้อนเบิ่งใหม่อีกรอบนึงเนาะเบิ่งกันยาวๆไปผมสิบ่หยุดเด้พี่น้องสังเกตเอาเด้อ เนี่ยผมได้โฟกัสหม่องแล้วก็คือวันพฤหัสมื้อนี้ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นผมเบิ่งอีกตอนเช้าอีกเทื่อนึงครับพี่น้องจังไปเปรียบเทียบเบิ่งเอาเนาะ วันพฤหัสมื้อนี้ครับ10 โมงขณะนี้ครับ อยู่ที่ผมปักหมุดอยู่ที่ ชุมแพเนาะ แต่มื้อนี้ผมต้องปักหมุดอยู่ขอนแก่นเด้พี่น้องเนี่ยมื้อนี้จริงๆผมต้องปักหมุดขอนแก่นนะครับเนื่องจากผมสิเดินทางเข้าขอนแก่นแต่ผมก็สามารถเอามือมาไว้นี่ก็ได้ครับพี่น้องเพราะหยังเบิ่งเปรียบเทียบครับว่ามื้ออื่นซึ่งผมอาจจะไป ขายของตลาดนัดจังซี่ครับพี่น้องครับถนนคนเดินจังซี่เนาะ มือผมอยู่ขอนแก่นนี่พี่น้องแล้วก็ผมปักธงไว้อยู่ที่ชุมแพจนฮอด2 ทุ่มนะครับสังเกตบ่ มันมีแบบเหมือนจะเกิดฝนนิดๆแล้วก็หายไปเหมือนจะเกิดเมฆก้อโตแล้วก็นิดน้อยแล้วก็หายไปจังซี่พี่น้องครับ อ่ะผมก็ยังเว้าคอยอยู่เนาะอันนี้ผมเพิ่มเสียงอีกแล้วกันครับเพราะว่าฝึกการเว้าแบบ โทนเสียงนะให้เสียงมันหนักขึ้นครับน้องอ่ะตอนนี้ตี 1ของเช้าวันศุกร์มื้ออื่นเด้ มื้ออื่นเช้าวันศุกร์แล้วนะครับตี 2นะครับคือช่วงกลางคืนนี่ท้องฟ้าเปิดแน่นอนครับพี่น้องครับท้องฟ้าเปิดแบบชัดเจนเลยครับ นะครับตี 4ก็ยังเปิดกว้างอยู่พี่น้องครับ พี่น้องเบิ่งนี่เด้อนี่เบิ่งเทียบกันได้สังเกตว่าครับตรงเนี้ยเบิ่งมือผมก็ได้นี่เห็นบ่นี่ เวลามันที่เดินไปเรื่อยอันนี้เขาเรียกว่าพยากรณ์เนาะพยากรณ์ก็คือคิดล่วงหน้าว่ามันจะเป็นจังไดอันนี้เขาน่าจะใช้โปรแกรมนะผมก็บ่รู้ว่ารายละเอียดเป็นจังไดนะครับ ก็รายละเอียดเฮาบ่ต้องไปนั่นดอกเฮาก็เบิ่งตามเขานี่แหละครับส่วนว่าตรงบ่ตรงอันนี้ก็ มันก็บ่เป๊ะดอกพี่น้องครับแต่ว่ามันก็สามารถเบิ่งได้คร่าวๆนะครับว่า ลักษณะของ ฝนฟ้าอากาศนะครับทิศทางลมทิศทางฝนการก่อตัวของเมฆนะครับมันที่เกิดตามนี้ได้นะครับระดับหนึ่งเด้ ระดับหนึ่งก็คือ โอกาสที่เราจะ เบิ่งว่ามันตกบ่ตกนี่มีได้เห็นได้แล้วก็ให้เห็นอยู่พี่น้องเนาะสังคนเดินทางนี่ขี่รถตอกๆแต๊กๆไปนี่คันว่า ขี่รถยนต์เดินทางจากตรงนั้นตรงนี้ไปก็เฮาก็สามารถคำนวณได้เลยว่าเฮาสิ มันสิเจอฝนบ่ถ้าเจอมันสิแรงส่ำใดแม่นบ่ถ้าเกิดเฮาเบิ่งไว้ปาดมันแรงแดงแจ๋เลยเฮาก็ขี่รถช้าๆหรือจอดเลยก็ได้พี่น้องหาปั๊มน้ำมันจอดพักแล้วก็มาเบิ่งชั่วโมงว่ามันสิ เข้าจักโมงแล้วออกจักโมงซี้นะ บางทีถ้าเฮาเบิ่งแล้วมันเป็นแบบปรอยๆก็คือเฮาเห็นเมฆบ่ได้แดง บ่ได้แดงเนาะบ่ได้แดงบ่ได้เขียวเหย้าจั่งซี้ มันก็สิเป็นคลุมๆไปเฮาอาจสิตอดๆไปก็ได้พี่น้องก็แล้วแต่เนาะก็แล้วแต่ลักษณะของพยากรณ์ที่เบิ่งไว้เนาะวันศุกร์ฮอด 3 ทุ่มแล้วพี่น้อง อ่ะสรุปกันที่เที่ยงคืนของมื้ออื่นเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าผมก็สิเบิ่งอีกรอบนึงเพื่อเปรียบเทียบกันนะครับแล้วก็เอามาวิเคราะห์ครับ ว่าการเดินทางเป็นจังไดสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อเอาไว้ประมาณนี้ครับผมก็ขออนุญาตไปก่อนครับน้องคลิปนี้เว้าหลายหลายจักหน่อยต้องขออภัยเด้อทดสอบการเพิ่มกำลังเสียงเจ้าของนะครับเว้าแรงขึ้นแล้วก็ ทดสอบเบิ่ง กว้างขึ้นของแผนที่นะครับขยับ สิ่งที่เฮาเบิ่งให้มันหลายขึ้นนะครับอาจสิเว้าหลายจักหน่อยต้องขออภัยครับอ่ะสวัสดีครับ